สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยเด้อครับพี่น้องครับ คลิปนี้ก็จะพาพี่น้อง เอฟ ซี ตาม ต่อแนวทางลาวพัฒนาครับพี่น้องเนาะลาวพัฒนาครับงวดวันที่ยี่สิบเจ็ดกันยายนเด้อครับผมครับมาตามกันต่อกับแนวทางตัวเลขของพ่อเสริฐครับ สำหรับเลขพ่อเสริฐงวดว่างหันกับเพิ่นให้วิ่งรูดสี่กับแปดกับ กอดข้อกันมาเลยครับพี่น้องเนาะครับเลขออก แปด แปดสองหกครับผม ครับเลขออกแปดสองหก สี่แปดครับผม เลขวิ่งรูดเพิ่นกอดข้อกันมา เลขลักหน่วยบนรางเพิ่นกับเข่าที่หกเด้อครับผมครับ แล้วก็ เพิ่นกระจับเลข แปดสี่ครับพี่น้องเนาะแปดสี่สี่แปดนำครับ แต่ว่าก็จะเป็น มันก็จะเป็นเลข อ่าคู่ทางสิได้อครับผมเลขบน แปดสี่กับลงล่างครับ สำหรับงวดวันที่ยี่สิบเจ็ดกันยายนกับไปรับชมรับฟัง ลาวพัฒนากับพ่อเสริฐเช่นเคยครับพี่น้องเนาะครับ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังกับ ขอบพระคุณพ่อเสริฐเด้อครับผมที่เมตตาแนวทางให้กับนำเชียร์พารวยครับผมส่งต่อพี่น้อง เอฟ ซี ไปรับชมรับฟังเลขของพ่อเสริฐลาวพัฒนากันเลยครับ พ่อเสริฐครับ
ครับ ครับผม
นำเชียร์พารวยสวัสดีครับผม
ครับผมครับผม
ครับพ่อเสริฐ อ่าตอนนี้ ประจำการแล้วบ่พ่อ
อืมเขามาในห้องบันทึกเสียงแล้ว
ครับผมเอาบันทึกเสียง
จังไรก็ จังไรก็ประดาตะเวนแล้ว
อ๋อลาดตระเวนรอบแรกหรือรอบได้พ่อนี่
อ่ะรอบแรกกันละรอบแรกรอบสามทุ่มนี่ละ
รอรอบสามทุ่ม
อืมพอ
เป็นยังไงพ่อน้ำตอนนี้
น้ำตอนนี้ก็ยังเต็มตึงอยู่เขาเจ้าก็ดันออกเขาเจ้าเอาเครื่องง่ายดันออก
โอ้ สูบออกตลอดเลย
ก็ค่อยลาดตระเวนเบิ่งแตว่าน้ำน้ำหลวงมันสิทะลักเขาบ่เพราะเขาเจ้าเอากระสอบทรายกันเบิดแล้วล่ะ
ฝนยิงตกมาอีกได้พอนี่
แม่นพายุเข้า
อันหอดจักมือบ่รู้นะพ่อ
วันที่ยี่สิบเก้าว่ากันได้ว่า
โอ้พายุเป็นแบบนี้หอดวันที่ยี่สิบเก้าดีครับ
แม่นตกแซงแซะนี่เพราะที่ยี่สิบเก้าแล้วก็สิลง ลงไปอีสานลงไปภาคกลางเหมือนภาคใต้พุ่นล่ะ
อ๋อครับผมขอบคุณข้อมูลด้วยครับพ่อ ยี่สิบเก้า
แม่นแล้ว กระซับกมูทูนั่นนี่ก็เลย
<laughs> แม่นอยู่ครับผม พ่อต้องดูแลพื้นที่ตลอดเนาะ
แม่ต้อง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 ส่งไล่ตลอดนะส่งไล่ทุกทุกชั่วโมงสองชั่วโมงส่งไล่ก็เจ้าละ
ครับต้อง ครับ
เอาตามต่อเล่าพัฒนา
ครับผมลาวพัฒนาวิ่งรูด
บ่รุดดอกบ่รุดดอกวิ่งรูดนะ
เมียนอยู่ครับผม
นี่ก็
สุดยอดอีหลีครับผม
เดี๋ยวหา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 ค่าก๋วยเตี๋ยวไข่น้ำเชี่ยกัน
ตัด ตัดเลนหน้าหลังว่าเป็นเขาอยู่พอ
เขาเขาเขา
ไปเขาคู่ทางอีก
แล้วก็แล้วก็ไอ้ไอ้จับคู่นะมันมันเป็นเอาไผ่บนไปออกล่างซะ
ครับผม
ไผ่ล่างออกบน
เอา มาตามกันต่อครับผม
เอาเอาเอาสลับวันนี้ก็ลาวพัฒนาวันที่ยี่สิบเจ็ดเดือนเก้าปีหกอะวิ่งเด่นสอง
วิ่งเด่นสอง
รองแปด
รองแปด
กันศูนย์
กันศูนย์ครับผม
วิ่งรูดสองกับแปด
วิ่งรูดสองกับแปด
เนี่ยตัวสำคัญเอาไปลงทุนบ่ขาดทุนของตัวนี้
แม่นอยู่ครับผม สองกับแปด
แล้ว ก็ ชุดวิน
ชุดวิน
สองศูนย์แปด
สองศูนย์แปด
หนึ่งสามเก้าเจ็ด
หนึ่งสามเก้าเจ็ด
พอเสริมที่ความมั่นใจว่าเด็กวันนี้นี่น่าจะเห็นสามตัวเด้อ
โอ้ครับผม ครับพี่น้อง
น่าจะเห็นสามตัวเด้อวันนี้
ครับ
อ่าจับคู่บน
ครับจับคู่บน
สองสอง
สองสอง
แปดสอง
แปดสอง
สองแปด
สองแปด
แปดแปด
แปดแปด
ศูนย์เก้า
ศูนย์เก้า
ศูนย์สอง
ศูนย์สอง
หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งสอง
หนึ่งสอง
อ่าพอเสริฐฟันธงไปอยู่ที่อ่าชุดบนนี่ฟันธงไปอยู่ที่สองแปดกับศูนย์สอง
สองแปดกับศูนย์สองครับผมชุดบน
ชุดบน อ่าทีนี้ชุดล่าง
ครับผมชุดล่าง
สามหนึ่ง
สามหนึ่ง
ศูนย์หนึ่ง
ศูนย์หนึ่ง
แปดเจ็ด
แปดเจ็ด
สองเก้า
สองเก้า
สามเก้า
สามเก้า
ศูนย์แปด
ศูนย์แปด
สองสอง
สองสอง
อ่าพอเสร็จฟันธงไปอยู่ที่ อ่าศูนย์แปด
ศูนย์แปดครับผม
ศูนย์แปดกับสามเก้า
กับสามเก้า
อืมใจจริงมาขาเก้ายันพอถึงอันนี้เอาสามเก้า
ครับผม
อ่าศูนย์แปดกับสามเก้าเนาะ
ครับ
โอเคที่ไปก่อน อ่า ชุดสามตัว
สามตัวมีสิทธิ์แตกครับผมพลวางวดนี้
ตัวอื่นมีสิทธิ์
ครับผม
แปดศูนย์สอง
แปดศูนย์สอง
ศูนย์สองแปด
ศูนย์สองแปด
สองแปดแปด
สองแปดแปด
เก้าสองแปด
เก้าสองแปด
สองศูนย์แปด
สองศูนย์แปด
ศูนย์หนึ่งหนึ่ง
ศูนย์หนึ่งหนึ่ง
สามสองหนึ่ง
สามสองหนึ่ง
อ่าพอเสร็จยิ่งไปหาอยู่ที่ แปดศูนย์สอง
แปดศูนย์สองครับผม
แล้วก็ สองศูนย์แปด
สองศูนย์แปด
เอ๊ะศูนย์แปดมันอยู่ล่างว่าเอาเอาศูนย์ศูนย์แปดมันอยู่ล่างเอาอ่าแปดศูนย์สองแล้วมา
ครับผม
อ่าแปดศูนย์สองเราก็เอา ศูนย์สองแปด
ศูนย์สองแปดครับผม
โอเคโอเคเอาแค่นี้ก็ถือกันละ
โอ้เลขตัวเดียวเนี่ยครับผมกลับไปกลับมา
เดี๋ยวนี้กลับไปกลับมาน่ะถ้าถ้ามันจะเบิ้ลก็คือแปดแปดอ่ะกับหนึ่งหนึ่งเท่านั้นงวดนี้น่ะ
โอ้เบิ่นวันพุธแปดแปดหนึ่งหนึ่ง
แม่น ก็ก็สองสองน่ะตัวตัวกันตัวหนึ่งแต่ว่าแต่ว่าขันขันมันจะมานี่ขึ้นมานี่เห็นจะเห็นแปดหลายกว่า แปดแปดกับสองจะเห็นหลายกว่าหนึ่งหนึ่งนี่มันสิหรอก
ครับผม รูดแปดรูดสองเลยกินได้นะพ่อเนาะ
แม่นแม่นได้ได้เห็นเห็นได้ก็ได้
ครับผม
ก็ก็รุดนะเพราะว่ามือมือเมื่อกี้เนี่ยมันก็อ่ายังอ่ะอ่าจำบ่ผิดก็คือหกหยัง
ครับ สี่กับแปด
หกสี่หนึ่ง อืม
ครับ
ถ้าเป็นหกสี่สองมันเต็มเต็มงวดเมื่อกี้นะ วิ่งรูดสี่กับแปดอ่ะ
ครับผม
อ่า
นี่แหละครับพี่น้องเนาะครับ
โอเค โอเคเอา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 ตามนี้แล้วเพราะตัวเน้นก็เน้นให้แล้ว
ครับผม
แต่พี่น้องเอฟซีก็ อ่าบางที่เนี่ยเลขไอ้ชุดเด่นชุดรองชุดกันอาจจะกอดข้อกันมากแต่ละงวดนี้
ครับ
เป็นไปได้
สองแปดศูนย์นี่เด้อครับผมลองติดไว้จักหน้อยครับผม ครับเลขเด่นลองกันนี่ครับ
เดี๋ยวลองกันมันมันกระดุนยากอยู่ดอกแต่ว่ามัน ลังเสียมกับไปคู่ทางมันแค่กับว่าน้ำกัน
ครับพ่อ ลองเบิ่งครับพี่น้องเนาะ งวดนี้พ่อมั่นใจ
คือตัววิ่งรูดอะ ที่ก็กอดข้อกันมากบางที่ก็ไปคู่ทางที่กันตัววิ่งรูดกันเลย
ครับระวังให้ดีเด้อครับผมสองกับแปดนี่แหละ ครับ
อ่าสองกับแปดมั่นใจว่าสองกับแปดจะได้ก็เห็น
ครับพ่อ
ถ้าว่าเห็นอยู่ที่ตัวเห็นอยู่หกตัวทันทีเลย
แมนสุดวินนี่เลยครับผม ครับ
อ่าอ่าอ่าพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นส่งมาในชุดสามตัวไอ้ตัดเล่นหน้าหลังสั่งก๋วยเตี๋ยวรอกันยังคงเดิมเลยเนี่ย
ครับผม
อืม
สั่งก๋วยเตี๋ยวรอครับผม
คงเดิม
<laughs> ต้องเดิมเด้อครับพี่น้อง พรุ่งนี้รู้กันครับผม
เออพรุ่งนี้ลูก
เอา ครับ อ่านน้ำเชี่ยพารวยก็ขอบคุณพ่อเสือเด้อครับผมสิรบกวนพอซ้ำนี่แหละครับ
ครับผมครับผม เอาเอฟซีส่งมาสำหรับแนวทางถ้าหาก
ครับพ่อ
เอฟ ซี อ่าทุนหน่อยอยากยิ่งป้องเดียวถามพ่อเสือว่าเอาป้องให้พ่อเสือจัดไปสองสอง
โอ้เลขเบิ้ล
นะ
สองสองด้วยครับผมฟองเดียว
ป้องเดียวไปเลยสองสองแต่ทุนหน่อย
ครับ ตามนี้ครับพี่น้องเนาะ ครับพ่อ
โอเค
ครับ
อ่าเราด้วยเราด้วย
ครับพ่อเช่นกันครับสวัสดีครับ เอาครับพี่น้องครับผมลาวพัฒนาพ่อเสริฐเด้อครับผมเด่นสองรองแปดกันศูนย์ตัววิ่งรูดคือสองกับแปดครับพี่น้องเนาะ ครับเลขวิ่นสองศูนย์แปดหนึ่งสามเก้าเจ็ดครับ เลขสองตัวเพิ่นกันเน้นที่สองแปดศูนย์สองนี่แหละครับผมเรียกว่ากันเบิ่นสองสองครับพี่น้องเนาะ สุดล่างก็สิเป็นสามเก้าศูนย์แปดครับผมสามเก้ากับศูนย์แปด เลขสามตัวเพิ่นก็ จับคู่กันเน้นไปที่เลขเด่นร่องกันนี่เด้อครับพี่น้องแปดศูนย์สอง ศูนย์สองแปดครับผมสลับเด่นอยู่นี่แหละครับพี่น้องเนาะ ครับ เอาถ่ายคลิปนี้ก็ขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีเด้อครับผมลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งยี่สิบเจ็ดกันยายนหกสิบหกสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ